จิ้มจิ้มตรวจเช็คสภาพพื้นที่ครับสถานี เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ Super เอ ซี อี ปรมาจารย์สายโหด ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ป๋าเจาะ จัดไป งานลุยงานบู๊ ไว้ใจได้ งานนี้ก็โคลนล้วนๆครับ โหดโหด บูบู ดุดัน รับประกันความมัน โดยตี๋เล็กสายมัน หน้างานในการขุดลอก กุดแคนหนองน้ำบ้านขวาว ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย จิ้มดูครับ หาทางข้ามฟากแน่นอนเลยป๋าเจาะ จะข้ามฟากไปหา ท่านเปากับพี่ต้นหรือเปล่านู่นครับพี่ต้น ยืนสาดโคลน อยู่ฝั่งตรงข้าม ระยะทางประมาณห้าสิบเมตรจากป๋าเจาะไปถึงพี่ต้น ส่วนท่านเปาเนี่ยทำภารกิจติดตั้ง เครื่องสูบน้ำครับ ควายเหล็กกับพญานาคฝั่งโน้นครับ หน้างานเป็นโคลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นดินทราย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าจะต้องตักโคลนมากกว่าตักทราย เนื้อที่มีความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร งบประมาณ สี่ล้านบวกบวก จุดนี้จะเป็นกองทัพรถขุดจากค่ายซานี่ ฐานการผลิตประเทศจีน ไปไหมป๋าเจาะไปไหม ยังครับ โคลนยังหนาอยู่ต้องสาดออกไป สาดออกมาก่อน งานนี้ เละเป็นโจ๊ก สาดออกมา เนื้อตัวนี่มอมแมมหมดแล้วครับ เนื้อตัวรถ ส่วนคนขับ ก็มีเปื้อนนิดหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลงมา เดินบนโคลนแล้วครับ ป๋าเจาะ พี่ต้นฝั่งโน้นกลับขึ้นไปแล้ว สาดโคลนข้ามฟาก จิ้มดูก่อนครับ จิ้มดูก่อนป๋าเจาะ ยังไม่ไปนะ ท่านเปาฝั่งโน้นก็ยก ท่อสูบขึ้นแล้ว เนี่ย สามคันนี้น่าดูอยู่คันเดียวเลย เรื่องความท้าทายก็ไว้ใจป๋าเจาะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วป๋าเจาะ เอาให้ชัวร์นะ โซ่อย่าไปตกในโคลนนะ ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว โอ้ โคลนอย่างหนา ป๋าเจาะว่ายังไง จิ้มดูก่อนครับมิด ดันออกไป ว่ายังไงล่ะป๋าเจาะ มิดแท็กแล้วครับ มิดแท็กแล้ว ลุ้นครับลุ้นป๋าเจาะจะข้ามฟากได้หรือเปล่า สวิงจังหวะสวิงตูดเริ่ม ติดโคลน เป็นภารกิจข้ามฟากของป๋าเจาะ โหดโหดเลยครับ ถ้าข้ามไม่ได้จะกลับทางเดิม จะลำบากหรือจะสบาย อย่ากระพริบตาครับ จิ้มดูก่อนป๋าเจาะ ไปแล้วครับ ไปเดิน เดิน เดินไปครับ โอ้โหดจริงๆ สาดโคลนออกไปป๋าเจ๊าะ สาดโคลนออกไป ไปต่อครับ ไปต่อ ไปแล้ว โอ้สุดยอดป๋าเจ๊าะ ขึ้นจากหลุมไปแล้วจากลึกๆ ไปต่อครับ ไปแล้วครับ ไปป๋าเจ๊าะไป โอ้โหอย่างโหด ปัดโคลนไป ไปต่อไปต่อป๋าเจาะป๋าเจาะ โอ้รอดไม่รอดครับ ยังไงป๋าเจาะ ป๋าเจาะยังไง ดูสิว่าป๋าเจาะจะไปทางไหน จะดันหน้าต่อหรือว่าจะหันหลังกลับ โอ้ โหดโหดเลยครับ โหดท่วมแล้ว เอาสู้ๆป๋าเจาะสู้ๆ ขอให้รอดปลอดภัยนะ เอาดึงดึงไป ดึงไปครับ ดึงไปครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆป๋าเจาะ ครึ่งทางแล้ว โคลนนี่ก็ยังหนาเลย จิ้มไป ข้างหน้าแข็งแล้ว เป็นภารกิจข้ามฟากที่ค่อนข้างโหดครับไปแล้วครับ พี่ต้นยืนมองแล้วรอดไหมป๋าเจาะ ไม่รอดจะรีบมาคว้าครับ ฝั่งของพี่ต้น โอ้ไปได้เฉยเลยครับ ไปเป็นเรือดำน้ำเลย เอาไปต่อ ไปต่อครับ พี่ต้นเดินลงมา รับโคลนจาก ด้านล่างครับ สาดขึ้นไปบนหลุม เตรียมตัวโยนข้ามฟาก โอ้โหป๋าเจาะ สมแล้วกับเป็นปรมาจารย์ สายโหดของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ฝีมือระดับซือแป๋เรียกอาจารย์ปรมาจารย์เรียกครูครับ เรื่องความท้าทายไว้ใจได้ ป๋าเจาะ ขยับเดินป๋าเจาะ เดินถอยมา ปั่นโซ่ซะหน่อยครับ ไปต่อครับไปแล้วครับ ไปแล้วตูดหย่อนแล้ว ดึงตัวเองขึ้นไป โอ้โหโคลนท่วมไป ด้านท้ายเนี่ยเกือบจะถึง ตัวอักษรซานี่แล้วครับ S A N Y นี่ เหลืออีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ต้องคอยปั่นโซ่อยู่บ่อยๆครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ถ้าอย่างนี้นี่ ปลอดภัยแน่นอน เอาโซ่ขาดอีกแล้ว <laughs> เรื่องความโหดไว้ใจป๋า ทีมงานฟ้าบันดาลจัดให้ ไปต่อ ไม่รอแล้วครับ ภารกิจนี่ เสี่ยงท้าทายจริงๆ สุดยอด คราวนี้ก็ไปเก็บโคลนละส่งไปฝั่งนู้นปลอดภัยแล้วครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น พื้นที่แข็งๆเลย ดีว่าผ่านหลุมนี้ไปได้โอ้โห ลุ้นเหนื่อยเลยป๋าเจาะข้ามฟากได้แล้วครับสำเร็จครับ เกือบไปเหมือนกันนะครับเกือบอยู่ครับ นี่หน้างาน ท่านเป่าสูบน้ำ ไปแล้วไปแล้ว พี่ต้นก็ไปบีบโคลนบีบน้ำมา ปัดโคลนบีบน้ำเพื่อที่จะให้น้ำไหลมาหา เครื่องสูบน้ำครับ ให้เหลือแต่โคลน ก็จะได้สาดออก โอเคปลอดภัย ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ